สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะพบกันครั้งแรกกับเลขเด็ดดาวสตาร์ค่ะ
เป็น อี พี หนึ่งนะครับ ที่อาจารย์มาคำนวณเลขให้ของลาวสตาร์นะครับ ที่มาที่ไปของลาวสตาร์ออกทุกวันนะครับ ที่ ที่ประเทศลาวนะครับออกเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับสิ้นสุดการการออกถ่ายทอดสดนะครับ ออกเหมือนกันทุกวัน
ก่อนจะเข้าถึงเรื่องของตัวเลขนะคะอาจารย์พงศกรจะขอประกาศนะคะ งานเราจะจัดงานไหว้พระราหูกลางราศีกันนะคะในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะร่วมงานนะคะโดยการฝากรายชื่อนะคะจะมีค่าใช้จ่ายท่านละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะก็ทักเข้ามาค่ะแต่อยากให้อาจารย์พงศกรเนี่ย ได้เกริ่นถึงเรื่องของพระราหูก่อนนะคะ
คือดาวราหูเนี่ยนะครับตอนนี้ในโหราศาสตร์ไทยนะครับ ลาอยู่ในราศีพฤษภ นะครับ ราหูทับลัคทับจันทร์ดวงมักจะมีอุบัติเหตุเพศภัยมีทุกขลาภนะครับมีเคราะห์มากกว่ามากกว่าดีนะครับแล้วก็เลงราศีพิจิก นะครับสองราศีนี้โดนเต็มร้อยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องเราบอกว่าดาวราหูนี่แปลว่าเคราะห์โทษทุกข์นะครับอาจารย์ถึงจะให้ความสำคัญทุกครั้งเวลาย้ายราศีและกลางราศีนะครับปกติการย้ายราศีอาจารย์ก็จัดทุกปีอยู่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้อาจารย์ก็มาจัดย้ายราศีด้วยย้ายราศีอาจารย์ก็จัดทุกปีเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
แต่เพียงแต่ปีนี้อาจารย์ก็จัดอยู่ในสถานที่เท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
การย้ายราศีเนี่ย ต้องพูดว่าทางโหราศาสตร์บอกว่าทษ ทุกโทษเคราะห์ หรือนักเลง ดาวราหูเปรียบเหมือนนักเลงถ้าเราพูดง่ายๆเหมือนคนถ้าเป็นนักเลงเนี่ย อาจจะไม่พอใจอาจจะรังแกเราได้เรารู้ใช่ไหมเราเห็นแต่ทางโหราศาสตร์ไม่เห็นนะครับมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ พิธีที่ดีที่สุดถ้าเราตีซีของ นักเลงตีซีเป็นเพื่อนกันโทษทุกข์ที่เข้ามาหาเรามันก็จะเบาบางลงถูกไหมครับ วิธีการของอาจารย์เวลาการตีซีอาพูดกันแบบภาษา ทางพิธีกรรมก็คือการบวงสรวงท่านนั่นเองอาจารย์จะจัดงานบวงสรวงวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับตรงกับวันอาทิตย์
ค่ะ โดยปกติเนี่ยที่เราจัดกลางราศีอ่ะเราจะพาไปเที่ยวด้วยนะคะเราจะไปกันที่วัดนะคะเมื่อรอบที่แล้วต้องขอเกริ่นให้ฟังสำหรับท่านที่พลาดโอกาสดีๆเนาะเมื่อรอบที่แล้วกลางราศีเนี่ยจะจัดกันที่จังหวัดอ่างทอง
อืม
ทุกๆท่านที่ไปเนี่ยวันนั้นรู้สึกจำจำไม่ผิดรอบนี้จะสองบัสอ่าไปร่วมงานพระราหูเนี่ยท่านน่ะจะได้เห็นด้วยตาเนื้อของตัวเองคนที่จะมีเซนส์หรือไม่มีเซนส์ก็แล้วแต่ขนาดเด็กเล็กๆยังเห็นด้วยตาเนื้อตัวเองเลยว่าพระราหูเนี่ยท่านแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ทุกท่านที่ไปงานได้เห็นเป็นประจักษ์กับสายตาว่าท่านเนี่ยได้มาร่วมงานรับรู้เนาะเพราะว่าลมเนี่ยปกติวิ่งก็ต้องผ่านไปใช่ไหมคะวิ่งพัดไปพัดมาแต่พระราหูวันนั้นที่ไปเนี่ยก็คือจะมีเต็นท์กลางคุมท่านไว้
อืม วันนั้นคือในวันวันพิธีนะครับ
วันวันพิธีแล้วก็องค์ท่านก็ใหญ่มากไม่ใช่เล็กนะแล้วลมตีขึ้นตีลงแบบนี้ ตีแบบนี้ค่ะ
ผิดวิสัยของทิศทางของลมปกติแล้วลมก็จะพัดจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายถูกไหมครับ
ค่ะ
มันก็จะพัดไปแบบนี้แต่อันนั้นในวันพิธีเนี่ยก็คือท่านตีเข้ามาในเต็นท์เลยแล้วก็ตีขึ้นตีลงอย่างเงี้ยประมาณสามครั้งเต็นท์กระเพื่อมสามครั้งแต่ไม่ปลิวขึ้นไปลอยไปหายนะครับแต่ลอยขึ้น
แต่แต่มากมากกว่าสามครั้งอาจารย์เพราะว่านานอยู่ทีเดียวประมาณห้านาทีมั้งเพราะว่าคนที่ลืมตาเนี่ยจะเห็นเพราะทุกคนเนี่ยจะลุ้นลุ้นเลยว่าเต็นท์จะปลิวขึ้นไหมอะไรประมาณนี้อันนี้คือหนึ่งอย่างที่ลมมาเนี่ยแรงมากๆเลย
ทุกคนในพิธีเห็นหมด นะ ลุ้นอยู่ อืม แรงมาก
พึบพึบพึบคือทุกคนได้ยินเพราะว่า ตรงที่นั่งกับตรงพระราหูตั้งเนี่ยเพราะองค์ท่านใหญ่ห่างกันพอสมควรนะหลายเมตรอยู่นะคะแต่อาจารย์พงศกรจะยืนหน้าสุดเพราะอยู่หน้า กำลังบวงสรวงอยู่ประมาณนี้บางท่านหลับตาทำสมาธิอย่างที่อาจารย์บอกว่าไม่ต้องไปสนใจอะไรอ่าก็คือจะได้เห็นตัวเลขบางคนบอกว่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าแต่ละคนน่ะสื่อกับท่านได้แตกต่างกันไป
ครับ
นะคะเห็นตัวเลขบนกลางท้องฟ้ามีตัวเลขอาจารย์ก็ถือว่าโชคของใครก็ของคนนั้นบางคนท่านมาสื่อในรูปแบบต่างๆบางคนบอกว่าเห็นท่านโปรยเงินลงมาเป็นเงินบางคนได้รับทองอันนี้คือคำบอกเล่าจากคนที่ไปร่วมงานในวันนั้นนะคะเพราะ
คือแต่ละคนมีเซนส์ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการสัมผัสต่างกันเหมือนทุกวิธีเราอะ
สื่อได้แตกต่างกันอ่าบาง บางบางคนก็ขนลุกอย่างเดียวบางคนสัมผัสอย่างนั้นอย่างนี้อันนี้เอาที่พอจำได้เล็กน้อย
อืม ครับ วันนั้นรู้สึกหลวงพ่อก็ตกใจนะ
ค่ะ
หลวงพ่อไปด้วยหลวงพ่อทวีปนะครับโหไม่คิดว่าพระราหูจะแรงได้ขนาดนี้หลวงพ่อบอกหลวงพ่อเชื่อพระราหูมีแต่ว่าไม่คิดว่าแรงขนาดนี้นะครับเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ในดวงของอาจารย์เนี่ยสามารถสื่อกับท่านได้นะครับท่านเมตตาอาจารย์นะครับเมตตาด้วยกันสองคนเราก็
นี่ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องบอกว่า
เป็นความโชคดีไป
หลายหลายหลายท่านจำได้ว่าเสร็จจากงานพระราหูจำได้ว่าแปดธันวาคม สองพันห้าร้อย
หกสิบสาม
หกสิบสามเหรอ
อืม
หกสิบสองหรือเปล่า
อ๋อปีแล้วอ๋อปีก่อนปีก่อนกลางราศีเออ
อ่า แปดแปด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หกหก สอง
นะคะ ก็คือเอ่ออันนี้เนี่ยกลับไปลูกค้าบอกกลับไป โอ้โห ออเดอร์ปังตลอด บางคนก็มีโชคลาภแตกต่างกันออกไป อืม
คือเราบรรเทาเสร็จอะไรที่ขวางแล้วหูมันเหมือนกับอุปสรรคที่ขวางไว้เราบรรเทาเราเป็นการเขี่ยแล้วก็เปิด เพราะฉะนั้นแล้วกลับไปจะดีขึ้นนะครับอ่าแต่เราก็ต้องเร่งทำบุญลงไปด้วยพิธีกรรมของอาจารย์นี่ไม่ใช่ว่าแค่ทำพิธีบวงสรวงอย่างเดียวนะครับอาจารย์ก็ต้องทำคู่ทางศาสนาไปด้วยพิธีบวงสรวงก็เรียกว่าพิธีพราหมณ์นะครับอ่าเป็นศาสตร์ของโหราศาสตร์ภาคพิธีกรรมนะครับแล้วก็อาจารย์ก็จะมีการถวายบุญด้วยเช่นจะมีพระไตรแล้วก็พระพุทธรูปสร้างด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครอยากมีเจ้าภาพพระไตรเพิ่มนะครับก็สามารถติดต่อจองมาได้แล้วรวมเป็นถึง จะร่วมทำบุญเกี่ยวกับสร้างพระพุทธรูปไว้ในศาสนาเพื่อเสริมบารมีก็ยินดีครับทั้งหมดนี้อาจารย์ทำเพื่ออุทิศให้พระราหูนะครับท่านถึงแสดงฤทธิ์ให้เราเยอะนะครับ อุปสรรคของเราเวลาอาจารย์ทำพิธีบวงสรวงอาจารย์จะอ่านชื่อทุกคนที่ส่งชื่อมาร่วมในพิธีเท่านั้นนะครับ
โอ้ ย ขนลุก ค่ะ
แล้วทุกคนก็ เพื่อการอ่านชื่อเนี่ยประกาศชื่อขึ้นไปเนี่ยเพื่อให้ท่านเมตตานะครับเพื่อให้ปัดเป่าอุปสรรคให้เรานะครับจากหนักให้เป็นเบาจากเบาก็ให้ทุลายหายไปนะครับก็คือคือเชื่อว่าทุกคนมีอุปสรรคหมดแหละยิ่งช่วงอย่างนี้นะครับเวลาอย่างนี้อย่างน้อยมันเป็นก็เป็นกำลังใจมองเป็นวิทยาศาสตร์ว่ามันเป็นกำลังใจให้เรานะครับให้เรารู้สึกเฮ้ยทำบุญละเราจะได้กระฉับกระเฉงลุยออกไปทำงานลุยได้เต็มที่จะได้มีความมั่นใจเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สนใจติดต่อมาได้นะครับ คือที่ ไลน์ ไอ ดี แอท พี พี สองสี่ห้าหก หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ท้ายท้ายรายการได้นะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ารอบนี้ อี พี แรกเนี่ยอาจารย์พงศกรจะให้เลขอะไรกันบ้าง
เลขที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือผังของเลขเด็ดลาวสตาร์นะครับออกวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถึงจะสิ้นสุดการออกสลากนะครับก็ต้องมาดูว่างวดนี้อาจารย์คำนวณได้เจ็ดตัวมีหนึ่งมีสองมีสามมีหกมีแปดมีห้ามีเจ็ดนะครับ ทั้งหมดเจ็ดตัวนี้คุณก็จับคู่เป็นสองตัวทุกตัวเหมือนกันนะครับอย่างเช่นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดถ้าเป็นสองก็สอง สาม สอง หก สอง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก สาม แปด สาม ห้า สาม เจ็ด หก แปด หก ห้า หก เจ็ดนะครับถ้าแปดก็แปด ห้าแล้วแปด เจ็ดแล้วก็ห้า เจ็ดอีกตัวหนึ่งนะครับแต่ทีนี้เราก็จะมากรองอีกด้วยเลขเด่นในกำลังดาวที่อาจารย์เห็นแล้วก็ในฤกษ์ที่มันแสดงออกมารอบนี้อาจารย์เห็นว่ามีสองกับหกครับคุณก็เลือกเอาสองกับหกนี้อาจารย์ว่ามาแค่เพียงตัวเดียวเราไม่มาคู่กันนะครับเช่นถ้าเกิดคุณจับสองในนี้มีสองกับหกก็จะเหลือห้าตัวละจากเจ็ดตัวตัดไปสองเหลือห้าคุณก็จับดังนี้นะครับสอง หนึ่ง สอง สาม สอง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สองหกไม่ต้องจับแต่ถ้าเสียดายก็จะกันไว้เล็กน้อยก็ได้ถ้าจับหกก็จับหกหนึ่ง หกสาม หกแปด หกห้า หกเจ็ด หกสองจะจับก็กันเล็กน้อยแต่อาจารย์ว่ารอบนี้สองตัวนี้สวยงามสุดนะครับค่อยๆดูค่อยๆพิจารณากันไปนะครับ ลองดูนะครับถ้าไม่ชอบเลขสองตัวนี้ก็ไปดูตัวอื่นที่ท่านชอบหรือที่ท่านคิดว่าถูกใจมากกว่าหรือฝันดีฝันเด่นท่านก็เอาตัวนั้นท่านมาจับมาใส่นะครับ
ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับงานไหว้พระราหูกลางราศีท่านใดที่สุขภาพไม่ดีโชคลาภติดขัดหรือ เจ็บออดออดแอดแอดเป็นเป็นหายหายนะคะติดขัดสิ่งใดก็แล้วแต่อย่าลืมพระราหูท่านเป็นเจ้าแห่ง หนึ่งโชคลาภ
โชคลาภ
สองขจัด
โทษทุกข์ อุปสรรคเคราะห์
ขจัดอุปสรรคและปัญหานะคะเกี่ยวกับข้อกรรมนะคะ
ปลูกแตงโมไม่แดงเปิดฝากระทิงแดงไม่มีโชคนะครับก็อย่าลืมมาบวงสรวงกันนะครับ สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ต้องฝากไว้ด้วยนะครับทุกเทปของรายการของอาจารย์นะครับอาจารย์ก็เป็นการอัดเพิ่มในเทปนี้นะครับเป็นเป็น อี พี หนึ่ง นะครับขอทุกท่านก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ พบกันใหม่เทปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ